สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปุ้มจะมาคุยเรื่องผักเคลนะคะ จริงๆผักชนิดนี้ป้าปุ้มเคยปลูกกินไปแล้วนะคะ ไปคุยกับลุงเปียกยังจำไม่ได้ว่าเคยกินเหรออะไรอย่างเงี้ย คือหลายวันก่อนเนี่ย พี่ชายลุงเปียกเขาไลน์คุยกันนะคะ พี่ชายเขาถามว่ารู้จักผักเคลไหมเนี่ยตอนนี้เขากำลังกินผักเคลเพื่อสุขภาพกันอยู่นะคะ แล้วก็เขาไปซื้อที่ห้างเนาะ เขาบอกว่าซื้อขีดเป็นขีดนะ ขีดละ59 บาท เกือบ 60 บาทเนี่ย ป้าปุ้มฟังแล้วป้าปุ้มก็ตกใจเฮ้ย จริงหรือเปล่าเนี่ยพูดจริงพูดเล่นเคลเนี่ยนะขายเป็นขีด ขายเป็นใบๆนะขีดละ59เพราะว่าป้าปุ้มเคยปลูกแล้วมันปลูกง่ายมากเลย คือช่วงหลังๆไม่ได้ปลูกเพราะว่า ยุ่ง <laughs> มัวแต่ทำอย่างอื่นอยู่ แล้วก็พอเขาโทรมแล้วก็ไม่ได้บำรุงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วป้าปุ้มยังมีเมล็ดอยู่นะคะ มีทั้งสีเขียวสีแดงเนาะ มีเพียบเลย ป้าปุ้มก็เลยบอกลุงเปียกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะหย่อนเมล็ดให้ดูเพราะมันขึ้นง่าย แล้วก็พี่ชายลุงก็บอกว่าซื้อมา2ต้นมาปลูกกินนะคะ2ต้นก็ไม่พอหรอกนะ กินไม่ทัน ไม่ใช่กินไม่ทัน ไม่ทันกิน <laughs> ไม่ทันกิน โตไม่ทันกิน มันต้องปลูกเยอะๆนะคะ นี่ป้าปุ้มก็เลยเอาบ่อยาง นี่บ่อวงยางรถยนต์นะคะ ที่เคยตัดไว้ก่อนอยู่แล้วนะ ก็เอาดินเก่ามา แล้วก็มีปุ๋ยหมักที่มันกองๆไว้ก็เป็นเดือนแล้วนะ มันก็ใช้ได้ ป้าปุ้มก็เอามาใส่ในบ่อวงยางล้อรถยนต์นะคะ แล้วก็เนี่ยหย่อนเมล็ด ไม่ได้จดวันนะ แต่ไม่กี่วันนี่แหละ ไม่นาน ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยมั้ง งอกเลยเห็นไหม เนี่ยหย่อนไปทั่วเนี่ย เห็นไหมคะ มันขึ้นง่ายมากเลยเนี่ย ต้นเล็กๆๆๆๆเนี่ยกำลังเป็นอ่อนๆอยู่ ก็เลยมานั่งนึกๆ เอ๊ะเขาปั่นกระแสพวกผักสุขภาพหรือเปล่านะ เพราะว่าเขาเอาเจ้าใบเคลอันนี้เนี่ยเขาไปทำการอบแห้งแล้วก็ปั่นเป็นผงขายนะ ป้าปุ้มก็ไปนั่งดูราคา โอ้ก็แรงอยู่เนาะ ก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะปลูกให้ดูนะคะ จริงๆป้าปุ้มมีใบสีม่วงด้วยแต่ยังไม่ได้ปลูก กำลังเตรียมแปลงปลูกไว้อยู่นะคะ ทีนี้ป้าปุ้มก็เลยไปสั่งในเว็บ Shopee นะคะ ก็อยากได้หลายพันธุ์เนาะ เห็นมันมีพันธุ์แปลกๆนะ อย่างเคลไดโนเสาร์ ใบสีเขียวสีม่วงอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ ป้าปุ้มก็ลองสั่งดูนะ เห็นขายซองละ10 บาทเนาะ แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้มาส่งนะคะ โดยเฉพาะไอใบสีออกม่วงๆเนี่ยป้าปุ้มมานั่งดู นับได้5เม็ดเอง10 บาท5เม็ด โอ้โหขายแพงแรงจะแรงไปไหนนะคะไม่รู้ปั่นกระแสหรือเปล่าเนาะ ทีเนี้ย เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยป้าปุ้มเคยซื้อไง ไม่กี่บาทเอง ซองนึงนั้นได้เป็นร้อยๆเม็ดเลยนะคะทีนี้ก็เลยอยากจะแนะนำถ้าใครอยากจะซื้อผักไทยผักสลัดเนี่ย ถ้าเข้าไปใน เฟซบุ๊กนะคะจะมี ร้านหนึ่งนะคะเขาจะขาย เมล็ดพันธุ์ผัก500ถึง 1,000 เมล็ดนะคะซองละ20 บาทเนี่ยอันเนี้ยร้านเนี้ยป้าปุ้มเคยซื้อเป็นประจำนะคะเขาจะให้เมล็ดเยอะมากเลยแล้วก็คุณภาพดีนะคะ ทั้งเคลือบและไม่เคลือบเนี่ยนะคะ อัตราการงอกเนี่ยดีมากเลยแล้วก็ ที่สำคัญ เขาขายราคาไม่แรงนะคะ เดี๋ยวป้าปุ้มว่าจะกลับไปสั่งร้านเดิมดีกว่านะคะเพราะว่า ค่าส่งก็ไม่แพงหรอกเมล็ดผักมันเมล็ดเล็กๆเนี่ยใส่ซองจดหมายมาเนี่ย ค่าส่งก็ไม่กี่บาท นะคะแล้วก็ ป้าปุ้มเคยซื้อเมล็ดพันธุ์ผักสลัดเขาอะ ซื้อครั้งเดียวนะคะแล้วก็ปลูกเลยนะมันออกดอกใช่ไหมเวลามันแก่มันออกดอกเนี่ย แทบจะไม่ค่อยได้ซื้อเขาต่อเลยนะเพราะว่ามันเมล็ดมันเอาไปเพาะต่อได้ไง มันอุดมสมบูรณ์อะพูดง่ายๆชื่อคุณอเนกขยันขายนะคะไม่รู้มีใครรู้จักไหมเดี๋ยวป้าปุ้มจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะเผื่อจะไปอุดหนุนกันแล้ว ต้องกลับไปซื้อเขานะคะเพราะเขามีเมล็ดพันธุ์ดีๆเยอะเลย มีเพียบเลยอะหลายสายพันธุ์เห็นเขาปลูก kale ด้วยนะ เขาจะมีหน้า Facebook เขาจะปลูกผักเป็นแปลงเขาทำสวนผักเขาสวยมากเลยนะขยันขายงี้นามสกุลเขานะ <laughs> ขยันทำขยันขายนะปลูกผักงามๆนะอยู่ที่เชียงใหม่ เห็นไหมเนี่ย ง่ายมากเลยค่ะ พอมันโตอย่างนี้เราก็ดูแลเรื่องพวกถ้าต้นอ่อนๆนี่ก็คือดูแลเรื่องแมลงนะ เนี่ยพวกเนี้ย ถ้าใครมีสารป้องกันแมลงก็ลดไปหน่อยนะคะ หรือก็จะเป็นพวกไอ้น้ำยาล้างจานก็ได้นะแต่อย่าใส่แรงนะใส่อ่อนๆก็พอ โอเคค่ะเดี๋ยวป้าปุ้มปลูกพันธุ์สีม่วงแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้ดูนะคะ นี่จะปลูกให้ลุงเปียก ทานนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าปลูกเยอะๆจะทำเป็นแบบอบแห้งเป็นผงนะคะไว้ชงกับเครื่องดื่มหรือใส่กับอะไรก็ได้นะคะเนี่ยเดี๋ยวเอาไปขายพี่ชายลุงเปียกดีกว่านะคะซื้อขีดละ59 บาทเนี่ย <laughs> หาเงินดีกว่านะคะเนี่ย ตอนนี้ราคากำลังแรงนะคะโอเคค่ะ สวัสดีนะคะ